Dead by Daylight สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight กับผมสตีฟ ล็อค 8 ในตำนานนะครับ วันนี้เราจะมาวิ่งหนีเจสันกันนะครับ เกมนี้ก็คือว่ากติกาง่ายๆนะครับ เราต้องวิ่งหนีเจสันในป่านะครับในบริเวณที่เจสันกักขังเราไว้ เจสันเนี่ยจะไล่ฆ่าเราทุกคนนะครับ โดยที่ไล่ฆ่าเรานะครับ แล้วก็เอาเราไปแขวนไว้ที่ไม้ แล้วเราก็จะค่อยๆตายไปทีละคนนะครับ ส่วนวิธีการเอาชนะเจสันนั้นนะครับ เราก็ต้องไปเปิดเครื่องปั่นไฟให้ได้ครบทั้ง 4 เครื่องนะครับ เราถึงจะหนีออกไปได้ แต่มันก็จะไม่ง่ายอย่างนั้นสิครับ เราก็ต้องมีวิธีการหนีแต่ละอย่างนะครับ ส่วนวิธีการหนีการเอาตัวรอดเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับผม โอเค
โอ้โห
ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับ ผมอยู่กับเบสกับแซมเนี่ยฮะ โดยการเป็นฝ่าย
โยโย่
บอกเลย
มนุษย์
ผมจะไม่อยู่ด้วย
แล้วก็เด็กแรปนะครับ
ไปดีกว่า
เป็นเจสัน
กูไปดีกว่าอย่าไปอยู่
เฮ้ยยังไม่เสียงเลยสัส
อย่ามาอยู่ใกล้กู
เปิดถึงก็แว้นมาเลยเด็กแรป อันนี้ใครวะเนี่ย ตัวผู้ชายนี่ใครวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิ่งเสียงหัวใจเราเต้นเร็วหมายความว่าเจสันมันอยู่ใกล้เรานะครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจ่าหนีดิจ่าอยู่ทำไมล่ะ
นี่เนี่ยกูเห็นกูอยู่เฉยไหมล่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห แล้วนี่แมปอะไรวะเนี่ย
โอ้โหคุณตี้แม่งก็เอาจริงเอาจังอะไรขนาดนั้นมึงทำท่าไม่เห็นกูบ้างก็ได้โถ ไอ้นี่ก็ดักทุกทางเลยเว้ย
ซ่อมเครื่องครับคุณผู้ชมซ่อมเครื่อง โอ้ย
โอ้โหอ่ะ
กดไม่ทันชิบหายละ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดูดิเข้ามายังไม่ถึง2วิอ่ะคุณตี้แดกกูไปแล้วอ่ะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยอ๋อ L L โอเค L B เอาใหม่ผม
โอ้โห
กดผิดปุ่มคุณผู้ชมปุ่มใช้จอยเล่นนะครับ ไอ้เชี่ยเพื่อนกู โดนห้อย
หายไปที่เอ้ย
ไหนใครบอกว่าไม่ได้แดกวะไอ้สัตว์ <laughs> เมื่อกี้ บอกคุณตีไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้โห
ไปก่อนเลยคนแรกโดนห้อยจะตายละ
แม่งจ่าเดินดุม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 ไม่วิ่งไล่แม่งวิ่งไล่แต่กูนี่แหละ
เออ
แม่งยืน
<laughs>
เฮ้ยเอาจริงๆ
อยู่ข้างกันเลยโอ้โหตาดีเหลือเกินตาดีเหลือเกิน
มันเห็นคุณคนแรกมันเห็นคุณคนแรกบอกตรง
โอ้ย ผิด
แซมอย่าเพิ่งตายแซม
แซมแซมอย่าเพิ่งไปแซมแข็งไว้ แซมแข็งไว้
โอ้ย
แข็งอยู่
แซมแข็งไว้ แซมโอ้ยไอสัตว์เฮ้ยมันซ่อมยากเลยขนาดนี้วะ
โอ้อยากได้กล่องพยาบาลมากเลยว่ะ
เด็กแรปคุณใจเย็นๆนะ เกมนี้นี่เหม่อไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับซ่อมเครื่องเนี่ย โอ้ยโอ้โหรีบกดไป
กล่องพยาบาลมากเลยว่ะ
ไอสัตว์เอ้ยมันจะมาแล้วเนี่ยเด็กแรปอ่ะ ไอเชื่อมันมาแล้วปะวะ ใจเย็นเด็กแรป
คุณผมยืนดูคุณซ่อมอยู่นะเว้ย
เดี๋ยวก่อน อะไรนะ
ผมยืนดูคุณซ่อมอยู่นะเว้ย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่ใกล้ใครทั้งนั้น
ไอ้เด็กแรปต่อให้ผม หนึ่งเครื่องเนี่ยผมมี3 คนเองอะ ไอ้สัตว์เฮ้ยอย่าโอ้ยกระเพกแล้วโอ้ยเหรอ
โอ้แม่งกูหนีเสือป่าจระเข้อุตส่าห์หนีมาตั้งไกลเหี้ยหนีมาเจอจ่าไอสัตว์
ใครมียาไหม มีใครมียาไหม มีใครมียาไหมเฮ้ยผมซ่อมได้ไปเครื่องเลยเว้ย โอ้โห เจ็บอย่างนี้ทำไงเนี่ย
ไป เสียง
เอ้า
เนียนเลยเนียนเลย
กูอีก
ชิบหายแล้ว เจ็บกันหมดฮะคุณผู้ชม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
กล่องพยาบาลอยู่ไหนกล่องพยาบาลอยู่ไหน
เราต้องหากล่องพยาบาล
อ๋ออยู่ห้องใต้ดินไง
กูไม่ไป
อยู่ห้องใต้ดิน
กูบอกเลยกูไม่ไป
ผมสายช่วยเลย
เอาไงดีวะ
จ่าตรงรถไปใกล้ๆรถดิ
เด็กแรป ตอนนี้ผมพยายามหาเครื่องปั่นไฟอยู่นะครับ
โอ้โหโอ้ตายกูตายตายกูตายตายกูตาย
เฮ้ยช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เออช่วยกันช่วยกัน ได้เสร็จเร็ว
โอ้โหโอ้โหเสียง
<laughs> เสียงเลื่อยนี่แม่งอยู่คนใกล้อ่ะ
กูตายตายกูตาย
อย่า เด็กแรปใจเย็น นึกถึงที่เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เบส เสียงหัวใจตึกตักเลยว่ะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเห็นกูอีกแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยสองเครื่องเว้ย
ไปไล่คนซ่อมเครื่องไปอย่ามาไล่ผม
มันในแมปนี้มันมีแค่4เครื่องแค่นั้นเหรอ
โอ้มึงมองไปฉายกูมันก็ได้โถ
มันมีหลายเครื่องแต่คือเราหายากอ่ะมันหายาก
เฮ้ย มันมีมากกว่า4เครื่องใช่ไหมไอ้เครื่องซ่อมเนี่ย
ใช่มันมีมากกว่า
ไอ้เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ
โอ้โหและใกล้ที่ห้อยด้วยนะกูตาย
หายาก
อ้าว
อืม
แซม
อืม
แล้วคนซ่อมเครื่องก็ไม่ไปไล่เขานะไล่แต่ผมเนี่ย
แซมตายยังอ่ะแซมตายแล้วเหรอ
เรียบร้อย
ว้าว โอ้ยเย้ยเด็กแรปเด็กโอ้โห ไอ้สัตว์เด็กแรป เบส เบส เบสช่วยกูด้วย เบส
ปล่อยไว้แค่
โอ้ยเอื้อเอื้อ
ลายอย่างเงี้ย เอาตัวรอดเองแล้วกัน
เอื้อ เอื้อ ทำไงทำยังไงถึงจะรอดได้วะ เอ เอ เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยมีคนมาช่วย
หาย
เอาแล้วกูซอยแล้วขอบคุณมากโอ้ยเบสโอ้ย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 
หาลายนั้นลายนั้นก็
โอ้ย
ลายที่นอนแล้ว
ไอ้เชี่ย แม่ง
อ้าว ปล่อยนอนไปก่อนคุณตี๊บอะ
ผมนี่นอนเพลินเลยครับ คานแล้วครับตอนนี้
ภาระกูอีกแล้ว
คานเลย เบสคุณต้องแบกแล้วล่ะเกมเนี้ย
ให้ผมแบกเหรอ
ใช่ โอ้ผมนี่นอนเลยครับ
เราเห็นแวบ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
คุณแซมรู้ไหมคุณน่ะสไลด์ไปสไลด์มาแต่ผมรู้ว่าคุณอยู่ไหนเว้ย
แม่งต้องซุ่มพุ่ม ต้องซุ่มพุ่ม
สไลด์ไปสไลด์มาหาอะไรวะผมนั่งอยู่กับที่
ซุ่มพุ่ม
แม่งก็ยังเจอ
ทำไมเสียงหัวใจมัน
ไอ้คนซ่อมเครื่องก็ไม่ไปไล่เขานะแม่งกูนั่งเฉยๆหากล่องกันไล่กันจังเลย
โอ้โห เด็กแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่เชื่อ
จ่า เด็กแรปอยู่กับจ่าไหม
ไอ้สัสแม่งคนมีหัวใจอ่ะ แม่งมีหัวใจมากอ่ะ
เด็กแรปอยู่กับจ่าเหรอ
โอ้ยมึงอย่ามาเบส
ใช่
เบสวิ่งไป เบส
อยู่คุณ
คุณหนีดิ โอ้โหนอนเลย
อ้าวอยู่ทั้งคู่ โอ้ย
สัตว์ ปล่อยผมไป ปล่อยผมไปผมจะคลานไป ปล่อยผมไป
ไอ้ที่แขวนมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย
ปล่อยผมไปเด็กแล้ว เบสคุณแข็งไว้ แข็งไว้เบส
แข็งอยู่ผมแข็งอยู่
แข็ง เบสแข็งไว้
ไม
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนลอย
่
เบสแข็งไว้
ไม่รอดไม่รอด
เบส แข็งไว้แข็งไว้เบสแข็งไว้ ผมกำลังจะไปช่วยแข็งไว้เบสอย่าเพิ่งตาย
คุณจะไปช่วยผมยังไงวะคานอยู่อย่างนั้น
คุณจะไป
ไอ้เหี้ยจบแล้ว
คุณจบแล้วถ้าคุณคานอ่ะ
ผม มอบกูมอบแล้ว กูมอบแล้วดินไม่ได้วะ
เบสลาก่อย
โอ้
เบื่อว่ะแต้มตายก่อนตลอด
นึกถึงเล่นเหมือนเล่นเกมไอ้เนี่ย Street Fighter หรือไม่ก็บัดดี้ลองสมัยก่อน โอ้โหยังจะมีการปล่อยมึงฆ่ากูเหอะ มึงฆ่ากูเหอะ
ให้ผมหาเครื่องมาเจอ
มึงฆ่ากูเถอะไม่ได้ฆ่ากูหรอกไอ้สัตว์ โอ้โหเฮ้ยมึงจะทรมานกูไปถึงไหนวะเนี่ย
เขาโกรธคุณอยู่หรือเปล่า
โอ้โหเด็กแล้ว
ไอ้เครื่องโอ้โหไอ้เครื่องแขวนอยู่โคตรไกลเลย
คุณทำผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจเปล่าวะ ฮะ เด็กแล้ว
อืม
ดูหน้าแม่งดิ
ดิ้นจ่าดิ้นดิ้นจ่าดิ้น
ผมดิ้นอยู่
ดิ้น
ดิ้นอยู่
ดูดิของคนอื่นแม่งเครื่องห้อยโคตรไกลอ่ะกูแม่ง
ไอ้เจ้าไม่ได้แดกกูหรอกมึงไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs>
ไม่ได้แดกกูหรอกอ๋อ
โคตรน้อยใจเลย
นอน อ๋อนอนนอน เด็กแล้ว เด็กแล้ว
ว่าไง
ไม่ได้แดกกูหรอก
ดูชื่อนะครับ Berserker นาวินตายก่อนครับ
ไม่ได้แดกกูหรอก แว้นละ ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
ไอ้เครื่องมันอยู่ไหนวะเนี่ยเครื่องปั่นไฟอะ เฮ้ย ไฟฉาย ไฟฉายทำอะไรได้อะ
ไปฉายกูนี่เองอย่าส่องดิเดี๋ยวแบตหมด
ไม่มันทำอะไรได้บอกก่อน
ก็ส่องหน้า
เอาไปส่อง
สองตา
เจสัน
เอาไปส่องส่องตาเจสันเนี่ย
สองตาเจสันเจสันจะติดแฟลชอ่ะ
อ๋อ อ๋อติดแฟลชโอเค
แต่ประเด็นก็ยังอยู่ที่ว่า
รู้ละ
ส่องให้โดนนะ
แบตเตอรี่คุณไม่พอหรอกผมส่องไปแล้วรอบนึง
ต้องส่องหน้าอย่างเดียวเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้แล้วไอ้เครื่องปั่นไฟนี่มันอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอแล้วอะ แล้วมึงก็ร้องอะไรเยอะแยะเนี่ย เด็กแรป หนึ่งหนึ่งอ่ะคุณไม่ได้แดกผมหรอก โอ้โหโอ้เสียง เฮ้ยนก ไอ้ถ้านกบินเจสันรู้ปะ
รู้
รู้ครับ
โอ้ยเชียเลย โอ้เครื่องห้อยแม่งอยู่ตรงนี้เลย เฮ้ย generator มันอยู่ไหนวะเนี่ย แซมบอกดิ แซมบอกดิ
บอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ ผมซ่อมไว้หลายเครื่องแล้วอ่ะแต่มันใกล้เสร็จแล้วอ่ะแต่ละเครื่องอ่ะ
มันเหลืออีกกี่เครื่องอะตอนเนี้ย
เหลือสอง
มันสุ่มแล้วผมจะรู้ได้ไงผมตายก่อน
ผมซ่อมได้อันหนึ่ง
ตรงเนี้ยมีเครื่องนึงอ่ะตรงเนี้ย
นี่ไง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 
นี่ผมซ่อมไว้อยู่น่ะเห็นไหม
โอเคโอเค
เนี่ยมันสองเครื่อง
มาแล้ว
ไอ้สัส ใจเย็นเด็กแรป เด็กแรปมีอะไรค่อยพูดค่อยจา มีอะไรค่อยพูดค่อยจา กูก็โดนแล้ว
ผมมีตังค์นะ
โอ๊ย ไอ้เหี้ย
โดน
ออกขวาออกขวาออกขวา
อย่า อย่าออกขวาออกขวา
อย่าวิ่งตรงๆอย่าวิ่งตรงๆ
โอ้ยโอ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดกโอ้ยกูวิ่งช้าเลยขนาดนี้กูเจอสัตว์แว้นนะวะ เชื่อแม่งวนต้นไม้กูวนต้นไม้ นี่นี่นี่ step จาดูไว้ step จา step จาดูไว้ ไอสัตว์เอ้ยสะดุ้งเหงือกเลย
สเต็ปจ้า
step จา ดินดินอย่าห้อยกูอย่าเออ แม่ง โอ้โห เช็คครบ แพ้เลยเนี่ยแม่งเอ้ยไม่น่าเลย
แพ้เลย